แลนไปคนละหน่วยสองหน่วย ปุ่น
ตาตาตา
จ้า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 
ตาตา น้ำมือหมานะ ตาน้ำมือหมานะ
ระวังบาดมือ ปุ่นลิงมันหยาดกัน
ปะไว้น้ำลิงเจ๊กๆแล้ว
ถึงแล้ว
นั่นเห็นไงบ่เห็นงัวบ่เห็นงัวบ่ ใส่งัวใส่งัววะ เห็นบ่งัว เห็นบ่งัวน่ะ นี่งัวเห็นบ่ โอ้ยคนยังบ่เห็นงัววะ
งัวสองอัน
งัวสองตัว
งัวของ
สองตัวบ่แม่นสองอัน
งัวของตัวเลย
เอองัวสองตัวเลยแล้ว
เดี๋ยวหาจ้าเจ้างัว
ว้า งัวสองตัวแล้ว
งัว ของตัว
ศาลาแล้วลิงเขาศาลาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นู่นอยู่บนต้นไม้ด้วย โอ้ลิงดักแดง ไปแล้วไปแล้วทุกคน น้องเมย์เห็นลิงไหม
เห็น ลิงก็เอากล้วยมาแล้ว
อืม
นู่นนู่นนู่น ลิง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  ลิงลิงกล้วยกล้วย รอตาก่อน
บ่ยางฉ่ำรอตาก่อน ผุ่นดูลิงนู่นนี่น้องเมย์ลิงอยู่โต๊ะ
ลิงจะโต
น่าลิง นั่นอยู่นั่นตัวหนึ่ง
ดูลิง
ดูลิงลิงร้องไง
ลิงร้องเจ๊กเจ๊ก
เออลิงร้องเจ๊กเจ๊กเจ๊ก
แม่ แม่
จ้า
แม่กินอันนี้
ฮะ อหย่าง อหย่างอันนู้น
อยู่ไปไหน
ฮะ
ไปบ้านเหรอ
ไปกินอยู่บ้านอันนั้นของหลวงพ่อ อยู่บ้าน
ตั้มนะระเบิดตั้มตกใจ
ปัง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 
ปัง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 
นี่ทุกคนคะ กินข้าววัด
กินข้าววัดอร่อย
กินข้าววัดแซ่บ
เลือดมากระบาดขาดไป
กับข้าวที่อร่อยที่สุดคือกับข้าววัด นี่มาวัดต้องกินข้าววัด ใช่ไหมน้องเมย
ใช่
เอออร่อยไหม
อร่อย
ไหนแซ่บคักยังไง ไหนแซ่บคักไหนนะเบนซ้อนยังไง ลืม อันนี้เป็นวัดที่มาตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ยทุกคน เมื่อก่อนเนี่ยชอบมานอนวัด ในกระหลอกวะ ในกระหลอกกระหลอกไปหมดแล้ว
หมา
ตรงนี้มีหมา ดอกไม้ มันเบิ่งเบิ่งจะตาเอาเขาให้ลิง ตาจะเอาเขาให้ลิง นู่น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 ดอกไม้นู่นอยู่ทั้งต้นไม้นู่น
ตาตาตา
นู่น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 
ต้นของไม้ ตาตาตาไปขึ้นเร็วเร็ว เร็ว
โอ้นู่นนู่นนู่น
เร็ว
โอ้นั่นเดี๋ยวมันห้อง
เอ็มมัน
น้องเมยลิงมันห้อง ไปไปไปเร็ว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  มันรู้แล้วมันห้องกินข้าวแล้วนะ
กินก่อนแล้วแม่
มันหูว่าจะเอาข้าวให้มันกินนู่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 น นู่นนู่นนู่นมันรู้น้องเมยมันรู้ลิงมันรู้ว่าข้าวมาให้มัน
เอาเขามาให้
ทุกคนลิงมันรู้นะคะ ทุกคนว่าจะเอาข้าวมาให้
มันรีบเปิดอันหนัง
หืม
รีบเปิดอันหนัง
ลิงไม่ได้เปิด โอ้ยนั่นนี่ตัวใหญ่น้องเมยลงมาเต็มเลย ลิงมันห้อง ฮันน่ะลิงเต็มเลยอุ้ย ลิงมันหูว่าเอาเขามาให้มันดูดิ โอ้ มวยลิงเต็มเลย น่ามันนะ ได้ยินเสียงลิงร้องไหมทุกคน โอ้โหนี่น้องเมยมายืนบังนี้ โอ้
เอา
เฮ้ยเสียงมันห้อง ดูลิงมันกิน
มา
ลิงกินหมกม่วง ลิงมันห้องวู้วู้เห็นไหม นู่นได้บักม่วงขึ้นไปแล้วน้องเมย
ทุกคนกินเลย
เออลิง ลิงได้บักม่วงไปแล้วผุนมันถือแลน <laughs> ถือบักม่วงแลนไปคนละหน่วยสองหน่วย ปุ่น
ตาตาตา ตา น้ำมือหมานะ ตาน้ำมือหมานะ
ระวังบาดมือ ปุ่นลิงมันหยาดกัน ตัวหน่อยไม่ได้กินน้ำมูหรอก ปูมันหอบแตงโมขึ้นไปแล้วน้องเมย น้องเมยเห็นลิงไหม อันนี้น้องเมยพามาดูลิง
มันมาดู แม่
ลิงที่วัด
แต่ดูที่ว่า
ลิงหรือกระบุดบ่นี่ดากแดงนี่
กระบุดกระบุด
กระบุด
กระบุดทั้งนั้นเลย
บุตรเด็ก
ถ้าลิงตูดจะไม่แรงแต่ไม่แดงแต่ถ้าตูดแดงนี่คือกระบุด
จ้าจ้าจ้าโลวะ จ้ามาอะไรเห็นอะไร
กระบุดทั้งนั้นเลย ลี่หรอก
กระบุดดากแดงด้วยทุกคน
คน
ถ้าลิงนี่ดากบ่แดง นี่ใส่เบิ้งดากมันดากมันแดง
ทุกคน
นี่คือ ลิงวัดป่าทุ่งวัว
นี่เห็นปะ
ตอนนี้อาหารก็ไม่พอกินนะจ๊ะเยอะเกินไป
แมน
ยิงตัวไหน
จำนวนลิงเยอะอาหารไม่พอ มันก็จะมีบางตัวที่ผอม
ยิง
ตัวไหนไม่ทานเพื่อนก็จะผอม
ตัวน้อยๆ ได้ตัวน้อยๆผมมันหอบสองมือสองขางแล่น
พูด
ไปกัน
มันเอาไปเลยได้รอบนึง
มือสองขางแล่นเลย
โอ้ลิงหลาย
หลายอีพูดข้างนึง
หนึ่ง
กับเขาบ่พอลิงเด้ออันนี้แค่ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย ยังไม่ได้มาอีกเยอะ
นะ จะดู
นั่นลิงมันห้อง นะ
ดู แม่ตาไปไหนนู่น นี่สวยแล้วมาแล้ว
โอ้โห น้องเมยลิงหน่อยลิงหน่อย
แม่ตาไปไหน
ตาปูนั่นเด็กกระรอกมีกระรอกลงมาด้วย
ไปเราด้วย
มีกระรอกด้วย
กระลองลงไปมา กระลองลงไปมา
ลิงหน่อย
กระลองลงไปมา
โอ้ยอย่าญาติกัน
กระลองกัน นิ่งนิ่งด่าเดือดเลย
ลิงดากบ่ได้เลือดดากมันแดง มันเป็นกระบุด
มาเกกระปุกเดือด
กระบุดดากแดง
กระปุกหลังแดง
ไปน้องมาย่างลงไป ย่างลงไปดีๆ อันนี้ก็คือเศษอาหารเศษข้าวที่พระไปบิณฑบาตมานะ ก็จะมีข้าวมีผลไม้ เอามาให้ลิงให้กระรอก
เดี๋ยว ทุกคนนอนหนึ่งเดียว
อาหารไม่พอจำนวนลิงนะลิงเยอะมากกระบุด
ลิงเยอะมาก
เป็นกระบุด
กระบุด
กระบุดเยอะ
กระบุดเยอะ
อาหารไม่พอ อยู่ที่นี่คือวัดป่าทุ่งวัวหรือวัดเขามันเทศนะคะอยู่สนามชัย
ขนาดไม่พอ แม่จ้าไปไหน
ถ้าใครอยากทำบุญ มีอาหารมีกล้วยเยอะๆเอามาได้นะคะที่วัด
แม่
เอามาให้ได้เลย เข้ามาได้ตลอดเวลาเพราะว่า ลิงขาดแคลนอาหารมีบางตัวคือผอมมากก็มี ชุดนั้นมาเห็นลิงน้อยผอมผอม คุณ เดินอยู่บนหลังคาเนี่ยตัวผู้ไข่หำอ่อนต้นเลย เนี่ย เสียงมันห้อง
ทุกคน
นี่นะคะทุกคนที่วัด
ทุกคน
จะทำศาลา2ชั้น นี่อันนี้ศาลา2ชั้น สงกรานต์นี้จะมีทอดผ้าป่านะ ทอดผ้าป่าทำศาลา พาไปดูแบบศาลาทุกคน นี่วัดนี้จะอยู่บนเขาอยู่ในเขา อยู่ตรงกลางระหว่างเขานะจะมีเขาล้อมรอบ มายังมา
ไม่โดน
ร้อนเหรอ
เรือมา
นี่ยางไปเบิ่งทางนี้ยางทางนี้ไปยางทางโฮม นี่ยางทางโฮมนี่มา
มาเลย
น้องเมย์ไม่ไปดูนะว่าจะพาไปดูศาลา นี่ซูมเอาก็ได้นี่ ไปยางลงไป นิดหน่อยงอแง ถ่ายประทัน ถ่ายประทันลิงกับหมาตีกัน
ไม่
ว้าย
ดิมันกินกล้วยน้องเมยแล้ว
ถือนะ นิ่งๆก็มองเห็นแม่แล้ว
โอ้ยโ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 ย คือจังมาสิมาหยาดนี่
ระวังเด้อมันหยาดแลนเลย
มีเวลาแดง
เอาบ่ทันได้ขัดตกมือมันแล้วคืนกกไม้เลยดิ จ้า
มึงหูลิงดูหูลิง
จ้าลิงจ้าลิง
ดูหูลิงหูหน่อยๆ แสบบ่ เจ็บบ่ แป๊บเดียวมันกินหมด ไปแล้วไปแล้ว
ดิ้งน่ะ
น่า